สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง GDKEW เช่นเดิม แล้วก็ไปโรงเรียนในวันพุธ ที่จริงวันนี้ใส่ชุดลูกเสือแต่ว่ากางเกงก็ อยู่ที่โรงเรียนอ่ะ อาจารย์ยืมไป ยังไม่คืน เมื่อวานได้คืนแต่ว่าไม่ได้เอากลับมาเพราะว่า รีบกลับบ้านก่อน กันแน่นอนนะ มีปัญหาอยู่ก็เลยไม่ค่อยอยากอะไรกับมหาลัยนี้เท่าไหร่ก็แบบปล่อยๆไปอืม โอเค เดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันดีกว่า ไม่ให้เสียเวลาใส่รองเท้าแป๊บ เจอที่โรงเรียนทุกคนไปละ เวลาเดินทางแล้วทุกคน โอเค เวลาเดินทางไป มหาลัย นะ ไปมหาลัยวันนี้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราถึงมหาลัยเดี๋ยวเราถ่ายรอบแล้วกันวันนี้เรารอมอไซค์ก่อนเจอเจอไหนที่มหาลัยทุกคน เพื่อนกูเจ็บเท้าเลย
งั้นกูไปทิ้งก็ได้
เพื่อนผมหล่อ หล่อมากนะ
ใช่
หล่อจัด
ไม่มีแฟนเหี้ยเศร้าอ่ะ เศร้าเลยเศร้า
ไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่เห็นเป็นไรเลยเพื่อน นาย
มิง
อะไรของมึงเนี่ย
มิงเดี๋ยวแม่กูลมเสีย อี
เมื่อเช้าผมไม่ได้ไม่ได้ถ่ายถ่ายคลิปให้ดูตอนเช้าช่วงเวลาที่ผมเรียนเพราะว่า ไม่มีเน็ตแล้วก็แบบว่าโทรศัพท์มันค้างบ่อยก็เลยไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะก็เลยต้องเข้าใจกันหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะ
ตั้งทำอะไรดีวะรอบบ่าย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามีกิจกรรมแข่ง อาร์ วี เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ตอนนั้นละกันไว้เจอกันใหม่ตอนนั้นนะฮะทุกคนบ๊ายบาย
โอเคเจอกัน
ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องคอม ไม่ได้ไปไหนเพราะว่า แข่ง อาร์ วี ก็บ่ายสอง ครึ่ง <laughs> บอกตามตรงว่าโคตรนานที่จริงตอนเที่ยงนะแต่ว่าอาจารย์ติดสอนก็เลยเป็นบ่ายสองครึ่งนะนะ ซึ่งถามว่าผมทำอะไรก็ จะให้ดู ก็ก็ตามนั้นน่ะ <laughs> ตามที่โรงเรียนต่อเลยผมก็ไม่มีไม่มีเรียนอยู่แล้วโอเคก็ไม่มีอะไรมากก็นี่แหละคือชีวิตมหาลัยของผมก็แบบนั่นแหละก็เดี๋ยวตอนเย็นก็จะถ่ายรอบหนึ่งไม่ใช่ตอนเย็นตอนบ่ายบ่ายก็จะถ่ายรอบหนึ่งอะนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบาย ลืมถ่าย อาร์ วี ตามโต๊ะลืมถ่าย อาร์ วี จริงๆแหละแต่ว่าก็มาเจอกับพี่ชายอะนะ
เชี่ย
นัดเจอพี่ชายอะ
ดี
ก็แบบ
แล้วของ
น่านะนัดเจอพี่ชายเออ
แต่เนี่ย
อืม ตอนโต๊ะ จ้า ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าพี่จะกลับมาหรอกเออ
กูมาแล้วกูมาไม่กี่รอบหรอก คือว่างก็มา
อืม
อาจจะมาปีละครั้ง
สบายจริง
แต่กูยังไงกูก็ต้องมาอยู่ดีเพราะกูยังไม่ได้ โอ้ยเหี้ยวิไล
ยังไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซนเซอร์ด้วย
enter enter cut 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 cut
เฮ้ยพี่ไม่ได้พูดนะผมเป็นคนสุภาพครับ เฮ้ยวิไลนี้ดีมากมากใช่ครับเป็นวิไลที่แบบดีมาก ให้โอกาสเด็กครับ
ครับครับให้โอกาสเด็กครับครับครับ
ให้โอกาสเด็ก
ให้โอกาสเด็ก
ให้โอกาสเด็กแต่ไม่ให้ เย้
เอาละทุกคนเดี๋ยวมีอะไรก็นั่นแหละเรามีเวลาแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอกเราถ่ายคลิปประจำวันในโรงเรียน ก็ตามนั่นแหละไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ บ๊ายบาย
อันนี้อันนี้
โอเคทุกคนสวัสดีกันด้วยตอนนี้ตอนเย็นแล้ว ตอนเย็นแล้วเราก็อยู่กับพี่ชายเช่นเดิม
Amazing Amazing boy Amazing
Amazing Amazing ฮะ อ่าทุกคนเดี๋ยวเราไปเดอะมอลล์กันเดี๋ยวไปเที่ยวกันก่อนน่าจะกลับดึกเลยแหละก็เดี๋ยวผมถ่ายคลิปมาให้แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ที่เดอะมอลล์ตอนนี้เราก็อยู่ในที่เดอะมอลล์แล้วนะนี่บรรยากาศ
เดิมเดิมไม่เดิมแล้วอันนี้ใหม่บรรยากาศ
นี่พี่ชายเออ แน่นอนอืม
นี่เดี๋ยว
เออเดอะมอลล์ใหม่
เดี๋ยวนี้มีบันไดเลื่อนเดี๋ยว
เย็ด
เข้าไปเยี่ยวดีกว่า
เชี่ย
มาเดี๋ยวมาทำอะไรมาเยี่ยว
มาเยี่ยมฮะใช่ฮะอะไรอ่ะ ไปไปแล้วเข้าห้างกันดีกว่าไปไป
เชี่ยบันไดเลื่อนระบบใหม่
เนี่ย ชอบอ่ะ นี่นี่นี่ดูบรรยากาศ
ขอไปล้างหน้าล้างตาก่อนละกัน
อืม
เฮ้ยอันนี้ศูนย์อาหารด้วยว่ะ
อุ้ย โห เปลี่ยนไปเยอะมาก เข้าห้างขายได้ป่าวะ ไม่หายแล้วกันไปแล้วครับเข้าห้าง นี่ทุกคนนี่บรรยากาศ
ไอ้กลัวหลงปะ
ไม่กลัวไม่กลัว บรรยากาศใหม่
ไปอยู่กับพี่ไม่หลงหรอก
อันนี้ไอ้คิดมากอุ้ยข้างบนโห เดอะมอลล์ปรับเปลี่ยนใหม่ดีจริง
อืม
โห
มันอัปเกรดเยอะอะ
เยอะเลยอ่ะนี่บรรยากาศด้วย
แต่พี่อะไม่สนใจหรอกว่ามันจะอัปเกรดขนาดไหนพี่สนใจแค่ว่าห้องน้ำมันอยู่ที่ไหน
<laughs>
อยู่ชั้นบนอ๋อห้องน้ำอยู่ตรง
เราชั้นบนป่ะชั้นบน
เอาจริงมันมันมีทุกชั้นเลย
อ๋อเปิดแค่ไม่กี่ชั้นอยู่เลยห้องเรา
เออขอเดินเล่นก่อน
อ่าเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นมา ไปพี่ซื้อทองมา
เดินเล่นก่อน อุ้ย
<laughs>
เฮ้ยถ้ามีตังค์อะซื้อแล้ว
เดี๋ยว
ซื้อไปเขาเรียกว่าอะไร
อะไร
ซื้อเพื่อลงทุน
อืม
ลงทุนกับทองอะดีนะเว้ย
อืม
ทองมันทองมันหมดมันไม่เหมือนเงินเงินมันไม่มีมันหมดแต่ทองมัน
ทองมันขึ้นตลอดนะตามตรง
แต่มันก็ขึ้นขึ้นลงลง
ไม่ใช่ เออเออเออ
ตอนเด็กๆพี่ไม่เข้าใจหรอกพ่อแม่จะซื้อทองไปทำไมแต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว
อืม อุ้ย
ว้าซ่าอุ้ย
ที่นั่งใหม่
เชี่ยเดินไปดูตรงนั้นดีกว่า
นั่นแหละ
เนี่ย ม้าหมุนอะ
ฮะ
ม้าหมุน
อ๋อ เล่นเหรอพี่ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวแปะพี่ขึ้น ม้าหมุนเอาหน้าพี่ขึ้นม้าหมุน
อันนั้นหมุน
เออไม่ใช่
เนี่ย
เอ๊ะ
ม้าหมุนด้วย เขาเจ๋งเลย
เจ๋งจริง
เชี่ยเจ๋งอ่ะ
อ๋อมัน มันเป็นมันเป็นไอ้นี่ไงอีเวนต์อีเวนต์เออน่ะอีเวนต์อีเวนต์
เชี่ยสวยว่ะ
นี่นี่ทุกคนดูอีเวนต์ดูอีเวนต์นี่ อีเวนต์อีเวนต์
เข้าใจห้องน้ำเนี่ย
เห็นปะ นั่นแหละ หึ
หยอกหยอกพี่รู้พี่รู้พี่ถามถาม ห้องน้ำมันอยู่ที่อ่ะทุกท่าน
ห้องน้ำอยู่ไหน
เฮ้ยโอ้โหสวยว่ะแต่ห้องน้ำอยู่ไหนวะ พี่ขอดูอะไร
อ่ะได้ได้ได้ดูดู
กิฟกิฟกิฟอะไรอะ gift shop อะมันเป็นเกี่ยวกับคริสต์มาสพี่ชอบ
เอาเลยพี่ ผมพาพี่มาเที่ยวพี่ก็ให้สุด
ได้เวลา ได้เวลาได้เวลาเสียตังค์ไร้สัตว์
อะไรพี่อะไรนะอะไรนะ
พวงกุญแจ
<laughs> เฮ้ย
ชอบ กระเป๋าเหรอชอบเหมือนกัน
น่ารักไม่ใช่อันนี้อันนี้หมวกหมวกนี่ไงแบบปิดๆแล้วหูมันนี่
ม่วง แต่เขาบอกห้ามถ่ายรูป
จบละ
งั้นถ่าย
อ่ะปิดกล้องปิดกล้องก่อนปิดกล้องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอช้อปปิ้งขอขอช้อปปิ้งก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยว อ่ะทุกคนเราได้กินข้าวแล้วอยากเดินมานาน
อืม
นี่ข้าวมันไก่มันไก่ทอดเก้าสิบห้าบาทอืมเก้าสิบห้าบาท
ที่เวลาเท่าไหร่
น้ำซุปฟรี
ที่เวลาเท่าไหร่
วิไล ไม่มีแล้วตอนนี้
ไม่มีข้าวมันไก่โหเหี้ยกระจอก
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรไม่มีไม่มีไม่มีเออไม่มีไม่มีวิไลไม่มีข้าวมันไก่น้ำนี้สามสิบบาทสามสิบบาทเอออันนี้กุ้ยช่ายซื้อมาแยกหกสิบบาทอืมเดี๋ยวมากินกันดีกว่ากินกันกินกันชิมก่อน
อิ่มอ่ะบอกเลยอิ่มอ่ะ
เดี๋ยวขอชิมก่อน อ่ามา
อ่ะ
อ่ะ
นี่
ข้าว
อืมเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
มันมันมีกลิ่นเค็ม
มา อ๋อ ข้าวมันไก่นะเว้ยข้าว ข้าวมันไม่ใช่ข้าวเรานะเว้ย อะไรวะ
ๆอ่ะชิมไก่ชิมไก่
น่าลองดู
จิ้ม
อืม
อืม
อืมอร่อยอะ ราคาเท่าไหร่นะ
อร่อยมาก ไก่อะ
ฟินนะ บอกเลย
อืม ก็แบบ ลองดูหน่อย
นี่ครับ จิ้ม น่ากินว่ะ เดี๋ยวรอได้เงินเดือนก่อนเดี๋ยวมากินตาม
น้ำจิ้มหวานหวาน
หวานเลยฮะ อันนี้น้ำอะไรอ่ะ
น้ำกระเจี๊ยบ
น้ำ
อืม
เฮ้ย <laughs> อ๋อกระเจียว
ขอกินแบบรวมๆกันเลย
<laughs> เออ
ตับหน่อยแล้วกันมันใหญ่
อันนี้เองจะเองจะเอาไปลงไหนอะ
มันปุ๊บอยู่ปุ๊บ
YouTube เหรอ
ตัดต่อ
แล้วเองจะเอาลงตอรี่ปะ
ลงตอนนี้เหรอไม่ลงไม่ลงตอนนี้แล้ว
ไม่ไม่ได้ลงใช่ไหม เป็นไงอืม เป็นไงฮะ <laughs>
เข้าไปให้ดี
คุณเชื่อไหมครับว่าคนที่ถ่ายอยู่ตรงเนี้ยในอนาคตในอนาคตข้างหน้าจะเป็นเศรษฐี <laughs>
ผมเชื่อนะ
เฮ้ยเชื่อเหรอ
เชื่อ
จริงเปล่า
เอายาว
<laughs> เป็นไงฮะเปรี้ยวไหม ไม่
โอ้ย
น้องอ่ะเปรี้ยวเปล่าพี่อยากใส่
อะไรอะพี่ ดีอ่ะดีดีจริงๆอ่ะ
<laughs> เข้ากันเนาะ
โอ้โหเข้าค่ะ
อืมชุ่มคอ อืม
น้ำซุปถือว่าเป็น มันดีเหมือนร้านข้าวมันไก่เลย
เออเห็นแล้วหิวเลย <laughs> ขอแย่งหยอกหยอกหยอก
ไหนก็ไหนละนะ
มา
นี่สองไม้พอดีกินด้วยกันเนี่ย
เฮ้ยคุยชาติกันต่อ
ใช่กินด้วยกัน
กินก่อนเลยน้อง เพราะว่าตังน้องไม่ใช่ตังพี่
มีตังก็กินไม่มีตังก็
เออไม่มีตังก็นั่นแหละทนหน่อยแล้วกัน
นั่นแหละ หาความสุขก่อนหาความสุขให้เองก่อนว่าเปิดไงวะเนี่ย
เปิดได้ป่ะ เดี๋ยวเปิดให้ป่ะ อ๋อเปิดได้ ไม่ไม่พี่ไม่ได้หมายถึงเปิดฝาหมายถึงเปิดแม่งอ่ะ กูหมาต้ามานานแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ใครอะ อะไรวะเนี่ยแม่งห้ามอย่างเดียวเลยเนี่ยเดี๋ยวดูโปรเกงสองเยอะก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
อืม อยากของจริงพูด
<laughs> นี่นี่นี่โอ้กุ้ยช่ายทอดนะครับอันนี้กล่องเท่าไหร่กุ้ยช่ายทอด
กล่องหกสิบฮะกล่องละหกสิบ
หกสิบบาท
หกสิบบาทเป็นร้านแบบว่ายังแพงอยู่แล้วในห้าง
เออ เออร้านในห้างเนาะ <coughs> มาลองชิมกัน ปึ๊บ กรอบไหม กรอบเนาะเพิ่งทอดมาใหม่ๆปะยังร้อนอยู่ไหม ไม่ร้อนแล้ว
ไม่รอแล้ว
อ๋อแต่ยังกรอบอยู่เนาะ อือหือรสชาติเป็นไงบ้างอร่อยไหม
ถ้า
อร่อย
ถ้าใส่จิ้มเยอะกว่านี้จะอร่อย
<laughs> น้ำจิ้ม
เมื่อกี้มันแบบว่า
อ๋อ
จิ้มนิดเดียวจิ้มนิดเดียวโกหกโกหก
ยังไงวะ โกหกคือยังไง
โกหกโกหก
อ๋อกลัวหกไอ้เชี่ยหูไปละ
โกหก ไปแล้ว
ทำงานเยอะทำงานเยอะโทษทีเบลอ
เยอะกันเยอะกันเยอะเออ ก็ถือว่า
ถือว่าน้ำน้ำโอเคเนาะ
วันนี้
เออ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ก็ถือว่าวันนี้
โอเคโอเค
คุ้มค่าแล้วก็ได้
ค่ะ เออ
งั้นมาเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน